ใหญ่จากไหนคนไหว้ทั้งรังสิต เปิดบ้านหรู เจ็ดสิบ ล้าน เจษ เจษฎ์พิพัฒ ทายาทเจ้าของตลาดดัง ถ้าหากเอ่ยชื่อถึงพระเอกหน้านิ่ง เจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์ คงไม่มีสาวๆคนไหนไม่รู้จัก เพราะทั้งหล่อ รวย เป็นถึงทายาทเจ้าของตลาดดังย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานี ซึ่งส่องบ้านคนดังจะพาไปลัดเลาะรอบบ้าน ที่มีมูลค่าเกือบ เจ็ดสิบ ล้านบาท มาให้ได้ชมกัน โดยบ้านหลังนี้หนุ่มเจษได้มีการทำรีโนเวท เนื่องจากเป็นบ้านเก่าแก่ ส่วนสไตล์บ้านนั้น เจ้าตัวตกแต่งในลักษณะเหมือนคอนโด มีอุปกรณ์ออกกำลัง มุมเล่นเกม รวมถึงมีห้องซ้อมดนตรีและมุมห้องครัว เรียกว่าสาวๆที่เห็นภาพภายในบ้าน ถึงขั้นอยากเก็บกระเป๋าขนย้ายเสื้อผ้าไปอยู่ด้วยเลยทีเดียว และเผยเข้าใจในมุมมองของคนที่คิดว่าเป็นลูกเจ้าของตลาดต้องสุขสบาย เป็นลูกคุณหนู แต่ความจริงไม่ใช่เลย ตนไม่เคยถูกสปอย อยากได้อะไรต้องเก็บเงินซื้อเอง บอกอนาคตคงต้องช่วยพ่อแม่สานต่อธุรกิจตลาดให้ไปถึงรุ่นลูก รุ่นหลาน แต่คงไม่ทำอะไรอย่างอื่นของตัวเอง โชคดีที่ครอบครัวไม่เคยบังคับว่าต้องกลับมาทำเมื่อไหร่ บอกช่วงโควิดแบบนี้เห็นใจพ่อค้าแม่ค้า พออยู่ด้วยกันมาจนจะเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่งมารู้ช่วงหลังๆนี่เองว่า พระเอกหนุ่ม เจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์ เป็นทายาทเจ้าของตลาดใหญ่อย่างตลาดพรพัฒน์ ย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในความคิดของคนนั้นส่วนมากจะคิดว่า ลูกเจ้าของตลาดใหญ่ขนาดนี้ต้องมีชีวิตที่หรูหรา ลูกคุณหนู มีชีวิตที่สุขสบายแน่ๆ ซึ่งสำหรับหนุ่มเจษเองบอกว่าชีวิตตนไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ไม่เคยถูกสปอยสักนิด